สวัสดีครับมาพบกับ Fresh Novelist นะครับมือใหม่หัดเขียนนิยายนะครับ ในคลิปนี้จะเป็นการพูดถึงการเขียนนิยายลงใน ธัญวลัยนะครับ เป็นแพลตฟอร์ม ของ BookBee นะฮะ เริ่มต้นก็เข้าไปนะครับ นะฮะใครยังไม่ register ก็ register นะฮะ ก็ล็อกอินเข้าไปนะครับผมล็อกอินใน Facebook ปุ๊บเข้ามาแล้วนะฮะ เป็นยังไงต่อแล้วก็เข้าไปตรงนี้นะฮะแล้วก็ เป็น อะไรเนี่ย สำหรับนักเขียนนะครับตรงนี้นะฮะเขียนนิยายครับ เข้ามานะครับนะเขียนนิยายใหม่นะฮะ เอ๊ะผมเคยลงหรือเปล่านะผมรู้สึกยังไม่เคยลงนะฮะ อ่ะดูไปแฟนตาซีนะครับเรื่องนะฮะ นี่นะครับ ผมเขียนไว้ใน dek-d นะครับผมจะเอาลงไปนะฮะ yes คำโปรย copy มานะฮะ แนะนำเรื่องนะครับอย่างนี้นะฮะ copy นะฮะ ก็ paste เข้าไปนะฮะ อาจจะมี ภาพหน่อยนึงนะฮะ enter ไป ปึ๊บ นะฮะ อยู่ไหนนะ ดาวน์โหลด ตรงนี้นะครับ อ้าว ภาพที่เลือกไม่ควรมีขนาด256เอาไม่เป็นไรนะฮะ ภาพมันใหญ่เกินเขาไม่ให้ลงนะครับ เชื่อเถอะครับอันนี้รูปภาพนะครับการอัพ ลองดูซินะฮะใช้ได้หรือเปล่าในภาพมีขนาด เท่าไหร่เนี่ย561นะครับลองดูใช้ได้นะครับ ทีนี้ในรูปปก อ้าวเนี่ยเขาก็ยัง256อยู่นะครับ เดี๋ยวดูนะครับว่ามันจะได้หรือเปล่า เฉพาะสมาชิกแสดงความเห็นมา ได้นะฮะ เผยแพร่ทันทีนะครับ มีส่วนลดไหมอ้าวเอง โอ้โห ยังไม่ได้ ขายเลยนะครับมีส่วนลดไหมนะฮะ อ่ะเสร็จแล้วนะครับ คำค้นนะฮะ อะไรดีนะฮะแฟนตาซีนะครับ แฟนตาซี enter อ้าว ไม่เป็นไร ค้างไปแล้วนะฮะ แจ้งมาแล้วครับว่าภาพมันขยายเกินนะครับเราต้องเปลี่ยนขนาดนะฮะ ความยุ่งยากอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้เป็น Mac นะฮะลองไป นี่ต้อง ใครใช้ Mac นะครับส่วนใหญ่อาจจะไม่ได้ใช้นะฮะลอง ไปดูนะครับว่าจะใช้ยังไง อ๋อ ไม่ใช่ Finder นะ อือฮึ เครื่องแห้งนะฮะ โอเค <coughs> ช่างมัน เปิดไปก่อน เปิดใหม่นะฮะ มาละ to adjust size นะอันนี้ของ Mac ใช้ ตัว preview ก่อนของเขานะครับ แล้วก็ไป resolution เหลือแค่ 30 นะฮะ ก็จะลดลงไปเยอะนะครับ ไม่ต้อง 30 ก็ได้ 60 นะฮะ 60 ก็ยัง ไม่ได้นะฮะ 40 calculate size นะฮะ 2 นะโอเค ได้แล้วนะฮะ 40 นะฮะ ก็ export นะฮะ export เป็น PNG นะครับ เรียบร้อย เสร็จ แล้วก็เปลี่ยนใหม่นะฮะ เป็นตัวนี้นะฮะเป็น PNG ขึ้นมา ตรงนี้เราก็ใส่ได้แล้วนะฮะ เพราะว่าขนาดไฟล์มัน อ้าว ใส่ไม่ได้เฉยเลยนะครับ เอาใหม่ ไม่ได้นะครับ PNG ไม่ได้โอเค ตรงนี้ใส่ได้แล้ว บันทึกนะฮะ บันทึกไป ระบบจะอัปเดตข้อมูลภายใน1นาทีนะ เสร็จแล้วนะครับ เข้ามานะฮะ จำนวนตอนนะครับแก้ไขข้อมูลโปรโมทเรื่องนะฮะสร้าง eBook จากที่มีแล้วนะฮะเพิ่มนิยายลงคลังนะ แต่ตรงนี้นะครับ เพิ่มตัวละครนะฮะเหมือนกันเหมือนกับ ของ readawrite เลยนะฮะเพิ่มตัวละครให้ดูด้วยนะฮะ ตอนเขียนตอนต่อไปนะครับ ตอนยังไม่มีนะครับ เขียนนิยายแชทนะมันเพิ่งมาเริ่มตรงนี้นะฮะสร้าง ชื่อนิยายชื่อตอนนะครับ แล้วก็ อันนี้นะฮะ เอาเนื้อหาก่อนนะครับ นี่ก็ ชื่อตอนล็อกดาวน์ กลับไป ปึ๊บนะฮะ <coughs> อากาศเย็นนะฝนตกรุนแรงนะฮะมีเสลดติดคอนิดหน่อย มาแล้วนะครับปราบลงไปนะครับมีตัวอักษรไม่มีอะไรนะฮะให้ปรับนะฮะเสร็จแล้วนะครับ ข้อความถึงนักอ่านนะสาธารณะซ่อน เผยแพร่ทันทีนะฮะ คลิกไป ระวัง ตกลงนะครับ ปึ๊บ ราคานี่ก็มีการราคาไม่มีแล้วเผยแพร่ตอนนี้ยืนยัน กรุณารอสักครู่ระบบ เป็นอะไรที่ก็ต้องรอเรื่อยๆนะเสร็จแล้วนะฮะ มาแล้ว กลับไปหน้าเรื่องใหม่นะครับ เขียนต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมลอง ผมก็ยังงงว่าทำไมมัน มีให้เลือกแบบสลับกันไปสลับกันมาได้นะฮะจริงๆแล้ว มันน่าจะเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับทั้งเรื่องนะฮะ อันนี้เราจะลอง ตอนที่เราไม่ประสงค์นะครับ อัปเดตข้อมูลภายใน1 นาที อันนี้ก็เนื้อหานะครับนะฮะ อีกกลับไปที่หน้าเรื่องนะครับ เราจะทำการลบตอนนี้ออกนะครับ ลบยังไงนะฮะ เราก็ edit ดูนะฮะ ก็มีลบไหมนะไม่มีนะครับ แก้ไขนิยายมีได้แก้ไขนะฮะ มีได้แก้ไข ลบไม่ได้นะฮะ จัดเรียงตอนได้ไหมนะ อ๋อนี่คือ เลื่อนได้นะครับล็อกดาวน์นะครับ จะสังเกตว่ามันเขาไม่ได้บอกไว้นะครับว่า น่า ชื่อตอนอะไรนะฉะนั้นเราต้องเขียนนะครับว่า ตอนที่1ตอนที่2ตอนที่3หรือว่าบทที่1บทที่2บทที่3ครับเราต้องทำเองนะฮะ แก้ไม่ได้นะครับลบได้ไหมลบเดี๋ยวลองผมจะลองลบเรื่องนี้ดูนะฮะ แก้ไขข้อมูลนะฮะ ลบได้ไหมนะ ไม่มีให้ลบนะฮะ มีในนิยายอ๋อจบลบเรื่องนี้นะฮะและ ตอบทั้งหมดด้วยถ้าว่าตกลง นะครับ ข้อมูลอัปเดต1 นาที ปึ๊บเรียบร้อยนะครับ ไปแล้วนะมาถึง หน้าใหม่นะฮะเขียนนิยาย นะหมดแล้วนะมันเรื่องเมื่อกี้น่าจะไปแล้วนะครับนะฮะ ก็มีประมาณนี้นะครับนะฮะ อันนี้ก็ผมบอกว่า ตอนลบไม่ได้นะครับนะ แก้ไขได้อย่างเดียวนะฮะ นะแต่ลบทั้งเรื่องได้นะครับนะก็ มีแค่นี้นะครับนะใคร มีสงสัยอะไรก็ สอบถามกันได้นะครับนะก็วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กด Subscribe ด้วยนะครับ